อืมอืมอืมนี่เคยตินจากข้าวหมกหม่ำหมักหมับหมับหมกไม่เขาเรียกอะไรวะ เฮ้ย อร่อย อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel Adpetch นะครับผมก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์แบบดีดๆหน่อยนะครับผมเขาบอกว่าท่อมเนี่ยมันจะช่วยเป็นพลังให้ถึกทนนานจริงหรือเปล่าลูกเพจหลายคนบอกมาเอ้ยน้ำท่อมเนี่ยพลังท่อมเนี่ยเออเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเมนูกระท่อมทั้งห้าเมนูนะครับผมว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันจะช่วยหรือว่ามันจะอร่อยหรือมันจะน่ากินแค่ไหนนะฮะก่อนที่เราจะไปเข้าเมนูนะครับเดี๋ยวเรามากินใบสดๆกันก่อนทุกคนเขาบอกว่าถ้ากินใบกระท่อมสดๆไปเนี่ยรอประมาณสักห้านาทีสิบนาทีแล้วมันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายรู้สึกแบบมีพลังรู้สึก มีความกระปี้กระเป๋ามีความสุขด้วยนะมันจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องลองชิมดูนะครับทุกคนอ่ะถ้าพร้อมแล้ว อืมอืมอืม อืม อืม เหมือนกินใบไม้เล่นนะ อืม อืม เขาบอกกินก้านไม่ได้ทุกคนอือ อือ อ่ะ อืม อืมโอ้โหโคตรขมกินโคตรยากอือหือเหมือนเคี้ยวใบไม้เล่นเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะเอาใบกระท่อมนะครับผมไปทำอาหารนะฮะอีกสิบนาทีเจอกันนะฮะว่ามันจะกระปี้กระเป๋าหรือว่ามีความสุขขึ้นหรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ครบสิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยนะถามว่ารู้สึกยังไงถามว่ากระปี้กระเป๋าไหมอาจจะนิดนิดนึงนะผมต้องลองกินก่อนนะวันนี้เมนูทั้งห้านะครับผมก็จะมีกระท่อมทอดกรอบนี่หนึ่งเลยอ่าแล้วก็อันนี้เป็นกระท่อมหมูสับส่วนอันนี้ข้าวหมกกระท่อมนะฮะอันนี้จะเป็นกระท่อมสมูทตี้นะครับผมนี่อันนี้อ่าเข้มๆหน่อยอันนี้เป็นกระท่อม original นะครับผม original ส่วนตัวนี้เป็นผสมกับน้ำตาลสดนะครับผมกระท่อมน้ำตาลสดกันแล้วกันนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตชิมเลยดีกว่าหิวข้าวแล้วนะครับผมไปฮะเมนูไหนดีเอาอย่างแรกก่อนก็แล้วกันนะครับผมเป็นกระท่อมทอดกรอบนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าน่าจะกินง่ายกว่าเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้กินเป็นใบแล้วแบบไม่ได้ทอดกรอบโอ้ยกินยากแต่อันนี้น่าจะง่ายฮะ อือหือ อืม อือหืออร่อยอ่ะเฮ้ย อร่อย นี่อร่อยอ่ะกระท่อมทอดกรอบอร่อยมากเลยเมนูนี้ใครเป็นคนคิดวะเนี่ยอร่อยมาก อันนี้เป็น original นะครับผมเป็นน้ำกระท่อมสดๆนะครับผมต่อไปเป็นเมี่ยงนะทุกคนเมี่ยงนะครับผมห่อห่ออย่างนี้ชอบเลยนะฮะขออนุญาตห่อนะทุกคนเอ้ยห่อก่อนนะฮะนี่มีเส้นด้วย <laughs> โอ้โหวันนี้จะเป็นยังไงนะทุกคนคอยดูก็แล้วกันนะครับผมจะดีดแค่ไหนนะฮะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมอ่า อืม อันนี้ได้ก็ดีกว่ากินสดๆนะ <laughs> เมื่อกี้กินน้ำท่อมสดๆแล้วเราขอกินน้ำท่อมกับน้ำตาลสดก็แล้วกัน สุดยอดสุดยอดกระท่อมน้ำตาลสดนะครับผมไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ว่ามันได้รสชาติน้ำตาลสดเข้ามาด้วยนะฮะก็กินง่ายหวานขึ้นก็แล้วกันกินง่ายกว่าเดิมนะฮะอันนี้เป็นกระท่อมหมูสับนะทุกคนก็เดี๋ยวมาชิมพร้อมกัน อืมอืม สุดยอดจะคล้ายๆกะเพราแหละทุกคนแต่ว่าเปลี่ยนกะเพราเป็นกระท่อมก็จะได้รู้สึกเหมือนกินกระท่อมไปด้วยนั่นแหละรสชาติตอนนี้ <coughs> แสบจมูกมากเผ็ดเผ็ดพริกกันตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำตามก่อนแสบนะตอนนี้ถามว่าได้ได้รสชาติกระท่อมไหมก็ส่วนมากที่แบบได้รับรสชาติเลยก็กินเพียวแบบกินกระท่อมทอดกรอบนะฮะ สุดยอด กระท่อมสมูทตี้ ใช้ได้เลยทีเดียวโอ้โห ฮะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูต่อไปดีกว่าเป็นข้าวหมกกระท่อมครับทุกคนนี่เคยกินป้าข้าวหมกกระท่อมนี่เคยกินแต่ข้าวหมกหม่ำหมักหมับหมับหมกไม่เขาเรียกอะไรวะ <laughs> นั่นแหละข้าวหมกไก่อ่ะวันนี้เราจะกินข้าวหมกกระท่อมนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันไม่มีใบกระท่อมอ่ะผมต้องเติมไปอ่ะเพื่อที่ได้ได้รสชาติสักนิดนึงนะฮะข้าวหมกกระท่อมนะทุกคนพร้อมๆกันนะ ดมกลิ่นก่อน กลิ่นเหมือนข้าวสวยปกติทุกคน แต่ได้ได้ได้รับเหมือนสมุนไพรนิดเหมือนเหมือนรู้สึกหรือว่าความรู้สึกผมไปเองวะ อ่ะอืม ยังไม่ได้รับรสเท่าไหร่นะครับถือว่ากินได้สมุนไพรนะกระท่อมเป็นสมุนไพรนะเราควรแบบกินพอดิบพอดีนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่กินพอดิบพอดีแล้วผมจะกินเลยแล้วเนี่ย ก็กินนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมมันก็มีประโยชน์ของของมันนะฮะน้ำกระท่อมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำกระท่อมเราเอามาทำเมนูต่างๆนะฮะแต่ผมชอบที่สุดวันนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สุดจัดทุกคนลองไปทำเนาะกระท่อมทอดกรอบเนี่ยโอเคประโยชน์ของกระท่อมก็มีเยอะแยะนะฮะรักษาโรคเบาหวานนะครับผมช่วยให้ผ่อนคลายไม่เมื่อยนะครับผมช่วยท้องร่วงด้วยถ้าพูดถึงเรื่องโทษก็ถ้าถ้ากินเยอะๆไปมันก็มีโทษของมันนะครับผมก็กินปริมาณที่พอดีแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ก็ถูกกฎหมายแล้วก็สามารถครอบครองหรือว่าซื้อขายปลูกกันได้อย่างเสรีเลยนะทุกคนถ้าใครจะซื้อขายหรือว่าจะครอบครองก็ขออายุสิบแปดปีขึ้นไป ก็ฝากติดตามช่อง YouTube Adpetch หรือว่าช่องแฟนเพจ Adpetch กันแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ กดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ต้องไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้มีความสุขมากครับ อืม อะไร
แล้วทำไมต้องหัวเราะล่ะขำอะไร
ฮะใครหัวเราะ
อย่างสีเหลือง
อย่าเล่า
อย่างมีด
อีโต้ พอแล้ว มันจะไม่จบคลิปแล้วเว้ยพอแล้วโอ้ย